ดิฉันเชื่อว่าใครๆก็รู้จัก จิ้งจอกเก้าหางกันใช่ไหมคะ จิ้งจอกเก้าหางเป็นจิ้งจอก ที่ขี้ขโมย ไม่ใช่จิ้งจอกเก้าหางนะคะ แต่เป็นจิ้งจอกธรรมดาค่ะ เป็นจิ้งจอกที่ขี้ขโมยค่ะ จิ้งจอกเก้าหางนั้นตรงกันข้ามกับจิ้งจอกเลยค่ะ จิ้งจอกเก้าหางจะมีลักษณะเป็น แบบนี้ค่ะ จิ้งจอกเก้าหางนั้นมีใบหน้าที่โหดเหี้ยมค่ะ มีหางทั้งหมด9หาง นั่นเองค่ะ มีใบหูที่แหลมคม นั่นเองค่ะ มีฟันที่แหลม นั่นเอง มีใบหน้าที่น่ากลัว เป็นเพศเมีย เป็นตัวสีทอง งามละเอิด นั่นเองค่ะ เป็นตัวใหญ่เบ้อเร่อเท่อ ค่ะ จิ้งจอกเก้าหางนั้นมีตำนานเชื่อว่าเป็นจิ้งจอกแห่งความเสน่ห์ จิ้งจอกเก้าหางนั้นจะแปลงร่างเป็นผู้หญิง แล้วก็จะมาเสน่ห์ผู้ชาย แล้วก็จะหลอกผู้ชายค่ะ แล้วก็ ขย้ำเหยื่ออย่างโหดร้ายก็คือการฆ่าค่ะ ใช้ปากของตัวเองนั้น งาบเนื้อของมนุษย์ออกมาแล้วก็กินค่ะ จิ้งจอกเก้าหางนั้นจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะได้ เห็นผู้ชาย ที่เธอนั้นตามหามานานค่ะ เป็นผู้ชายทรงผมสีดำตาสี ฟ้าค่ะ ใส่ชุดสูท ค่ะ เป็นจิ้งจอกเก้าหางเช่นเดียวกันค่ะ เธอนั้นก็พยายามที่จะตามหาเจ้าชายในฝันของเธอค่ะ ตอนนี้ตำนานของจิ้งจอกเก้าหางไม่ได้มีเยอะอะไรขนาดนั้น ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย